ให้งานเจ้าทำได้เรื่อยๆทำได้นานๆนะนางนะ ชื่ออะไร เปรมจะได้คู่กับเขาไหมครับ มันได้อะได้แต่ว่าเจ้าเป็นคนช่างเลือกคนนะเปรมนะอ้าวมาอะไรจะมีโชคไหมวันนี้ยังไม่มีนะมาอะไรไปแล้วโชคของเจ้า ชื่ออะไร ไหนจะมีเงินก้อนไหมยังไม่มีเงินก้อนไหน ชื่ออะไรตาน้อยวันนี้จะมีโชคไหมยังไม่มีโชคอะตาน้อย ชื่ออะไรเล็ก นะโจจะคิดถึงเราไหมใครบอกว่าติดต่อทางโซเชียล ยังไม่คิดถึงอ่ะตั๊กพรุ่งนี้จะมีลูกค้าเข้าร้านไหม ยังไม่มีหรืออาจจะมีเป็นเด็ก ชื่ออะไร แมม ผมดูแค่3วันนี้นะจะได้ทำงานต่างด้าวไหมยังไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะ3วันนี้ สาคูครับอะไรยังไงครับ วันการงานเดือนสิงหา